ครับสวัสดีครับ ช่างโต้ง SWT ก่อสร้างนะครับ วันนี้ผมจะให้คำมาให้คำแนะนำในการสร้างบ้านที่ถูกต้องให้กับลูกค้า เพราะว่า โทรมาจ้ามันเกือบทุกวันนะครับได้รับสายเกือบทุกวัน แล้วก็ส่งรูปมาถามมาบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่ คือผมก็ไม่ได้อัจฉริยะถึงขนาดนั้นครับ ส่งบ้านปุ๊บจะตอบได้เลยมันก็ไม่ใช่ครับเข้าใจว่าลูกค้าหลายคนจะไม่เข้าใจเรื่องการสร้างบ้านวันนี้ผมไม่โทษ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับในการสร้างบ้านที่ถูกต้องเนี่ย คืออันดับแรกเลยเนี่ยอย่าเพิ่งถามราคานะครับ ประเด็นแรกเราน่าจะรู้จักผู้รับเหมาก่อนไหม นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้จักผู้รับเหมาเนี่ยจึงจะได้คุยกับเขาว่าเรื่องการสร้างบ้านที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นอย่างไร ไอการเดี๋ยวเราลงไปถึงส่งปังจังตรงที่ราคาที่เท่าไรจังส่งปังถึงราคาที่เท่าไรมันไม่ใช่ครับ มันยังไม่ถูกต้องหลักการนี้ครับ ทุกบริษัทเลยครับในการทำแบบบ้านนะครับเขาจะมีสเปคของตัวเอง อย่างบริษัท SWT ก่อสร้างของผมเองนี่ครับเขามีสเปคของตัวเองสเปคทำบ้านเกรด A ประมาณไหนสเปคทำบ้านเกรด B ประมาณไหน ขั้นตอนที่ตกทองคร่าวๆนะครับวันนี้มานั่งกินข้าวที่ร้านก็เลยแชร์ไอ้โบเราฟังคร่าวๆว่า คือถ้าสมมติว่าเรามีแบบบ้านในใจเนี่ยครับ เห็นแบบบ้านในใจแล้วก็ เอามาครับเอามาคุยกับผมเอามาคุยกับช่างโต้งว่าเราอยากได้ประมาณนี้ แต่เราตั้งงบคร่าวๆไปประมาณนี้ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นแบบรางให้กับฐานแร่ พอขึ้นแบบรางเสร็จแล้วก็ส่งกลับไปให้ฐานแร่ว่าเนี้ยแบบรางประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ งบประมาณคร่าวๆที่ต้นบอกเมื่อกี้นะได้ไหมประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็จะแก้ไขแบบรางกลางส่งกลางกันแล้วแต่แล้วครับแล้วก็จะขึ้นแบบจริงเป็นรูปซ้ำดีฐานแร่แล้วก็ในขณะเดียวขึ้นแบบจริงเนี่ยเราก็บอกสเปคกันไปคร่าวๆว่าเราจะทำบ้านประเภทไหนสเปคก็จะว่าสเปคเกรด A กับอลูมิเนียมมิลซ่องเต็มมาเลยครับไฟฟ้ากระจายสายไฟบางกอกอย่างดีตู้ก็เป็นตู้ square D อย่างดีปัญญาครับ นี่ก็จะว่าสเปคแต่ถ้าหมดสเปค B ลงมาเราก็ถ้าว่าไม่จ่ายสายไฟบางกอกก็จะเอ็นโนคอนก็ว่ากันไป ไม่ใช่ตู้บิชิโน่หรือว่า square D ก็จะเป็นตู้ safety cut อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับ คือถ้าคุณเดินเข้ามาช่างโต้งแล้ว คุยเรื่องแบบบ้าน แล้วรับรองผมจะทำให้คุณเข้าใจการสร้างบ้านที่ถูกต้องตั้งแต่ขั้นแรกจนถึงขั้นสุดท้ายครับอันนี้คร่าวๆผมบอกคร่าวๆของจริง detail มันเยอะครับ detail ในการทำบ้านเนี่ยเยอะ detail เนี่ยบ้านราคาหลักล้านขึ้นเนี่ยครับ มันเป็นจำนวนเงินที่มากเพราะฉะนั้นเราอย่ามาช่วงรูปถึงตามราคาเลย ยังไม่ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับอันนี้ผมแชร์คร่าวๆให้พวกเราฟัง แถวนี้ก่อน